ให้พ่อใหญ่ไปปลูก
โอ
พ่อใหญ่สงวน
้นี่ค่ะพี่น้อง จบคลิปแล้วก็มาเบิงค่ะเฮามากิน เอ่อมะละกอพันธุ์ สองสายพันธุ์แม่นบ่พี่ปอง
ครับท่านผสมโกโก้กับแขกดำ
โกโก้กับแขกแขกดำผสมกันค่ะอ้าวพี่มกเป็นคนปาด
โอ้ เฉือนเลยครับ
เย้หมกเฮ็ดกินก่อนสิ
อืม
ให้เจ๊มกเบิ่งกินแล้วมันจะแซ่บพุ่นน่ะเบิ่งแหน่อืมกัดเลยพี่มก
กินบ่นี่ หือ
กัดเลย
เดี๋ยวปาดใจมันหน่อย
ปาดใจอย่าปาดใจไหมล่ะ
ปาดใจเธอหือเสียงอ่อนเสียงหวาน
เอ้ย
<laughs> มีหวานนิดๆนะครับ
แรกเจ็บแป๊กแป๊ก
กัดเลยพี่มก
หือ
กัดน่ะเคยกัดบ่มันกัด
เออซิมเบิง
เออ
มันบ่เย็นบ่ได้ใส่ตู้เย็น
อืม ไหนมาชิมดู
นี่ครับในฝากของฝากในนวล
อืม
อืม
ได้ในมาแล้วครับ
นี่ก็กินเนี่ยนวลก็กิน
เชื่อไปเพาะอันนี้
แซ่บบ่ครับรสชาติเป็นไง
อืม
อันนี้เพาะได้เล่นบ่นี่
ครับเพาะได้เลยหรือจะเอาไปมั่นใจไปพึ่งร่มสักสองมือบ่ต้องตากแดดแล้วก็เบิ่ง้วิธีเพาะใน
โอ
YouTube หัวหน้าที่เคยเฮ็ดหรอกเนาะเพาะบ่ฮุงของผมเพาะไปพูนยังบ่ทันงอก
เดี๋ยวพ่อเราชำนาญอยู่
ให้พ่อพ่อ
เออ แม่นอาจจะมีตัวกระเทยตัวแม่นำก็แล้วแต่มัน
แซ่บบ่
<laughs> มีสามเพศบักฮุง
กระเทยนำบ่
มีกระเทยนำสามเพศนี่นี่เพศกระเทยเกินมันสิเป็น
นี่กระเทยสิได้ปลูกบักหุ่งกระเทยเนี่ย
เออ
กระเทยสิปลูกบักหุ่งกระเทย
เฮาเฮาเออเฮาสิแยกเพศได้ก็ต่อเมื่อมันออกดอก
อืม
คันในเม็ดหรือต้นน้อยๆบ่สามารถฮู้เลย
อืม
คันออกดอกนี่ฮู้ละเขาสิเป็นดอกตัวแม่จังหนึงตัวผู้จังหนึง
ค่ะ
กระเทยจังหนึง
รู้บ่
ค่ะ
การกินบักหุ่งเนี่ย ให้มันแซ่บนี่กินจั่งใด
กินใส่ปาก
แบบไหนเอา
เอาบักนาวมาบีบใส่
โอ้ มันนี่รสชาติเพิ่มขึ้น
ลองกินเบิ่งบ่
เอาเอาบ่บักนาวบ่มีหัวหน้าพี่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 
โอ้ยเจ้าอย่าหาขี้ตัวเลย
เอาเอาเนี่ยบักนาวข่อยเบิ่งดู
มันเป็นสูตรเลยเดะ
เป็นสูตร
เอาลองมึงดู
มีดก็ว่าเก่ามีดเล็กเต
โอ้ย้านเมียบ่นี่พี่ป้อง
สงสัย <laughs> เมียขึ้นเสียงยานะเตียกูเป็นหัวหน้าครอบครัวกูตกใจอย่างนี้ <laughs> กูตกใจ
เอาชิมเบิ่ง
ไม่เจ้ามาซิเหมือนแม่
เอ้า
บ่เสียสิเบิ่งดิเออ กินให้เขาเจ้าเห็นนั่นเนี่ย
อืม
เอี้ยเอี้ยเอี้ยสงวนกินเลยนะ
เจมก
เจเอี้ยมก
มันสิ
เจมก
มันสิเปรี้ยวก่อนแล้วก็หวาน
โอ้ มันมีสอง
ลองกินเบิ่ง
อืมกินโลดย่านท้องเสีย
รสชาติบ่เคยลอง
ผู้ใดพาคิดสูตรนี่ถามเนี่ย
อืม ได้แปลกๆเนาะ
สูตรนี้
ได้ความรู้
มันเป็นสูตรที่ผม
คิดเองดิ
ไปเห็นอยู่ อ่า ในครัวโรงแรมระดับห้าดาว
โอ้
ที่เชฟเลาบอก
เป็นเทคนิค
คือเขาเวลา อ่า ฝรั่งเขาสั่งไอ้
เออเออ
Papaya มาเนี่ย
อืม
เขาสิเฉือนๆมาแล้ว
ไปยาก
เขาจะมี อ่า มะนาวมาเปียง
มาเปลี่ยนหนึ่ง
เออมันเปลี่ยน
ให้บีบใส่
เออ
มันสิเปรี้ยวอมหวาน
อืม
มันสิเปรี้ยวอมหวาน
นะครับ
แล้วก็แซ่บเป็นกลมกล่อมไปในตัว
แบบนี้
แม่นครับ ลองกินเบิ่งครับพี่น้องครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ได้เทสสูตรนี้
บักฮวงสองสายพันธุ์ผสมค่ะ พี่น้องค่ะ จากพี่ปองเด้อ
อืม
โกโก้แขกดำเป็นของพระราชทานในหลวง
อันนี้พี่ป้องเลาให้ไปกิน
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
แล้ว เตียงนี่ไปกิน
ของฝาก หวานหวานยูนบ่ครับแซ่บยูนบ่
หวาน
แซ่บครับแซ่บ
โอเคผ่านเนาะครับ
โอ้มามาแล้วก็ห่อพร้อมมานี่
ทั้งห่อทั้ง
เอาบักนาวไว้น้ำรวยบักนาวหน่วยใหญ่หลาย
อืม
หวานเอียงหวานสมโอเด้
บักนาวอยู่สวนก็มี
ไปกินกลางทางนี่
แม่นพอดี
แล้วก็ได้ในแล้ว
มีมีดบ่ล่ะมีหรอกเนาะ
ได้ในพร้อม
ในกัน ให้ไปปลูกเบิ่งคันมันจังไดจังหนึง
ในนี่ผมต้องเก็บไว้ ใส่กระเป๋าไว้
ยังอีกหลายหน่วยค่อยมาเอาอีกก็ได้ในมัน
จ้ะ
บ่ส่ำนี้ล่ะคือคือผมสิไปเอาพันธุ์คือกัน
สิไปเอาพันธุ์
อืม
เพราะว่าพันธุ์นี่ก็นี่ล่ะที่น้องเห็นหน่วยเห็นบ่
โอ้ยตัวนี้สี่สิบสามเส้นครับหน่วยยาว
หน่วยใหญ่ โอ้
น้ำหนักสามกิโลหกขีด
หน่วยยาวมากนะครับ
จ้ะ
พี่น้อง นี่ก็พี่ป้องเพิ่นให้มานะครับก็สิเอาไป
ไปเพาะ
กิน โอ้ไปเพาะนะครับ กินได้บักฮุ่งอยู่ในบัดนี้
คิดได้กูเนี่ยมันก็งอกในท้องนั่นแหล้วเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
ก็เลี้ยแต่ซื้อเจได้งอกในท้องนี่เจียบมก
จ้ะ
นี่แต่เชื่อนะครับ
มากหลายสายาเจียบมก
พี่น้องก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับ เบิ่งคลิปนี้เต็มๆนะครับนะในช่องแพรวพราวสาวอีสาน
จ้ะ จ้ะ
คือคลิปนี้เฮาแยกออกมาเพราะหยังคลิปกินบักฮุ่งสุกนะครับ
บักหุ่งสายพันธุ์ที่ว่าเราไปถ่ายนั่นแหละเนาะ
แซ่บ แม่นครับเริ่มทายตอนกินก็เลยเอาคลิปนี้มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
จ้ะ
ก็เลยอ่ะฝากพี่น้องไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ
จ้ะเขามาเยี่ยมชมบ้านพี่ปองพร้อมเดะ
อยู่แบบสบายบ่
อยู่แบบสบาย พี่ปองเย็นดี
ถามพี่ปองนี่มีความสุขบ่
เออมีความสุขครับ ตามอัตภาพที่เจ้าเจ้าของมี
กันให้ไปอยู่กรุงเทพไปบ่นี่
บ่ครับบ่ไป <laughs> อยู่สวนนี่สบายแนวกินบ่อึดอยากกินหยังปลูก
เออพี่พี่ปองอยู่แบบนี้ดีเด้ เห็นบ่ครัวแบบบ้านๆ
ครับ
ไป
เลย
ครับว่า
เยี่ยมเยี่ยมชมเลย
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่ปองเด้อ
บ้านๆมีครับมีเตาธรรมดา
จ้ะ
ครับนี่บ้านบ้านๆพื้นบ้าน
นี่ บ้านๆนี่พี่น้อง
เนี่ย
อยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ
อยากกินหยังปลูกปลูกบ่ได้ก็บ่ต้องปลูก
ปลูกบ่ได้ก็บ่ต้องปลูก
ศึกษาครับกันปลูกบ่ได้ต้องศึกษาแนวทาง
นี่ พี่ปองหนูหนูมักอันหมองนี่
เออ
มักบ้านพี่ปองมักหมองนี่แหละที่ว่ามันเป็นแบบ
หมองนี้ทั้งล้างถ้วย ทั้งอาบน้ำ
แนวล้างถ้วยหมองอาบน้ำอาบน้ำอยู่นี่แม่นบ่พี่
อาบน้ำพร้อมเมื่อหางที่อาบนี่มันหนาวยามตรงอาบนี่ใส่แดด
โอ้
กันอาบในห้องน้ำเดี๋ยวซัก
จ้ะ
เอ้าเพิ่นมาขอบักเขือพุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอี้ย
บ่
ถ่าย YouTube ป่ะเนี่ยเออเอี้ย
เพิ่นมาขอบักเขือบักเขือเล่นบักเขือเล่น
อืม เออ ขอกินกันได้
หน่วยหน่วยละห้า
ครับ
สบายสบาย
ร้อย
อ่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
เอารวดเจ้า
ครับ
เดี๋ยววันขอบคุณพี่ปองหลาย
ครับ
ๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ สาวแฟ้วข้าว